ก่อนอยู่ในกลุ่มนี้มันก็ชื่อว่าแทนนี่
มันต้องเป็น หลอด
หลังจากได้รับรังสีเข้าไปก็กลายเป็นแทนนวยเลย เฮ้ย 阿拉斯ก้าอ้า
เรื่องสีเด็ก
ไอ้เหี้ยเสียงไม่ตัดด้วยอะ
เที่ยวไม่ตัดเหรอ
ไม่เอาสิ
นึกว่าไม่มันโคตร
เออตอนมึงอ้าโคตรดังอ่ะ
เอา
ไปบอล
เกิดอะไรขึ้น
สองชีวิตเสียอีกแล้ว
เกิดที่อะไรขึ้น
มึงจะ เราเสีย4ชีวิตไปโดยฟรีๆไม่ได้เหี้ยเลย เสียกับอุกกาบาต มึงคงขึ้นมาไม่ได้หรอกเนาะก็เหี้ยแล้ว
แต่เพราะอะไรวะพี่
อ๋อไปชอบมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ย
นี่แหละบอล มึงดูเทคดีเฮียคนตาย
ว่าเขาไม่ขึ้นมา
โดนไอ้
พี่มันรีไปสุดแล้วพี่รีสะพายมา
กูตายมา3รอบแล้วไอ้สัตว์ลีเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ย
คือพี่ คือกูวิ่งจนสุดขอบจนมันขึ้นเตือน10
เฮ้ยเรียกด้วยฮัลโหล
วิแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
แป๊บนึงกูติดคออยู่ ความฮามันติดคออยู่โทษที
กำลังเท่เลยสัตว์
บอลไม่หนีเหรอแน่นอน นอนในโรงเมื่อไหร่ไอ้เหี้ย
แต่งงานตะกูเฮลอ้า
คือสิ่งที่พี่เบนเอามานี้ไม่ได้ช่วยเลยแถมช่วยค่ายนะฮะ
นั่นแหละคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของฉัน ยิงแมลงเบื่อแล้ว
นะ
ยิงเพื่อนยังไงให้เนียนๆ
เนียนอ่ะ
ค่อนข้างที่จะเนียนอยู่นะ เอาเฮ้ย คำกำลังจะตามสนองแววเอานี่กูหยิบมาผิดอีกแล้วไอ้สัตว์ กูหยิบเลเซอร์มาเฉยเลย นี่ไงหลอดสีสันที่หลอดต้องการออกมาแล้วเนี่ย โอ้โห meteor มาอีก
ใช่
meteor shower
เค
ไวจังอะไอเหี้ยสีสันอะ
ที
เคด้วยไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงเป็นใครวะ
เปรี้ยวเท่าไหร่เนี่ยเหี้ยเปรี้ยว18
เอ้ยเหยียดเวลมึงติดเชื้อหลอด พี่ครับความสนุกของพี่อะจัดการมาด้วยพี่
เคลียร์ด้วย
ไม่เกี่ยวกู
เคลียร์ด้วยผมโอ้ยเยี่ยมผมปวดขาพี่ โอ้พี่ ฉันเจอเพียบเลย เอาแล้วไม่มีคนเรียกคนนอกเลย หรือเรียกมาแล้วตายอีก
เหมือนเมื่อวานวะ
ใช้แบบเมื่อวานพี่ใช้คอนเซ็ปต์เมื่อวานอะ
เรามันยังไม่ทันได้โชว์สเต็ปเลย จะสนใจว่าจะดูเธอ โอ้ยเบอร์ เลยจิรกาไปหนึ่งดอก
มันเหมือนเที่ยวอะไรวะเนี่ย
โอ้ กลัวแล้ว ไม่ได้กลัวแรงนะกลัวหลอดแล้ว
โอ้
เฮียพอเพิ่มมาหนึ่งระดับยิงแม่งชะงักเลย
เฮ้ย ปืนปลอมหรือเปล่าแบงกัน อุ้ยเยอะจังอ่ะเฮ้ย
โอ้ยเฮีย
น้องบอย
ยินดีด้วยวิ่งมาตรงไหนไม่วิ่งวิ่ง
แม่กูจะปิดรังมันเหลืออีก3รูเองนิดเดียวเอง
โอ้ยพวกมันจู่โจมมาไม่พักเลย
นี่แหละหลอดไอ้แล้วว่าทำไมมันจุดโจมไม่พักไอ้เฮียรังเฮียนี่แหละสปอนอยู่ข้างหลังอะสนุกเลยเฮีย
ใช่
อ้า
โอ้
ยานช่วยผม
แอปเปิลปอน
พีจี้มันน้อย
ด้วยยานยิงมัน พิวพิว โอ้
ถ้าเล่นดาบยาว ต้องใช้ท่ากลางอากาศเอาที่มันงัดตัวเองขึ้นไปข้างบน
โอ้ย
แล้วหลบเอา
อ่า
ได้อันเดียวหลอดแรแอปเปิลอะไอ้ common อะได้ common กับอะไรอย่างละอันเหรอ คุ้มเลยเฮีย
แลต้องรอบ
หลอดไหม <laughs> กัดน้องปาดกูอีกแล้ว
วิ่งเข้ามาก็อัดดับปาดอยู่เลยเฮีย
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้ยสัส
ไอ้เหี้ยอยู่ๆคือหลอดเหมือนหลอดจะบอกว่ามึงแบบเอาหน้าเข้ามาหน้าตีนอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ผิด
เขามีแต่แกว่ง
ไอ้
เท้าหาเสี้ยนอันนี้แกว่งหน้าหาตีน <laughs> หลอดโหดร้าย
เฮ้ยเหี้ยหลุมศพมี เบิ้ลเพียบเลย
เอ้ยก็ดีแล้ว รู้ว่าเป็นหลุมศพใคร
นี่ก็ลูกซองแล้วไอ้ที่
รู้ว่าเป็นหลุมศพใครอ่ะ <laughs>
สมสมผลตอบไงแต่
ตอบ แต่ตอบไม่ตรงคำถามเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นหลุมศพของเกม Level Design นะครับ <laughs> เฮ้ยขอให้มีไททันให้มันสนุกสนุกหน่อยเซ่
มันไม่ใช่หน้าที่ของสเกลไปละบาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงบิน
ไม่เห็นไหมพี่บินข้ามหัวไปเลย
เหี้ยแมงไม่บิน
มาแล้วโอ้ไอ้สัตว์ สีสันเลยเหี้ยหกกับสาม
มาเร็ว
กูกำลังดูแมลงบินอยู่เลยสัส
เฮ้ยยี่กูยอม
ร้องยังหมา โอ้ย
โอ้
พี่ปล่อยมาดิพี่
ย ไม่มี
โอ้ยเหี้ย ว้าว
เฮ้ยพวกมันเยอะ
เดี๋ยวไปดีไซน์ลงมาแล้ว
พวกมันเยอะไปไหมเนี่ย พวกมันเยอะไปไหม อ๋อป้อมปืนยิงช่วยผมกลัวแล้ว
<laughs> ไม่ปาระเบิดช่วยกันดีเท่าไหร่แล้ว
ปาระโอ้
อ้าวจะบอกแล้วมึงตายเพราะป้อมปืนกูจริงๆอ่ะ เออสรุปว่าเกมนี้เล่นแบบ1-3หรือว่า2-2หรือว่า1-1-1ครับ
เล่นแบบเกม level design ครับเล่นเท่าไหร่ก็ได้
อืม
เกมนี้สามารถเล่นได้เป็น 4 3 1 2 2 1 1 1 พูดทำไมกูไม่เข้าใจ เหมือนเงาะโลหนึ่ง25 2 โล 50อะไอสัตว์ พูดทำไม เงียบกิ๊บไม่ตอบเลย
ไอ้เหี้ยมันก็คือหัวข้อใหญ่ในการออกแบบเกมอ่ะอ้าว
อ้าว ลองยังหมา
อ้าวเหี้ยเอ้ย มีรู
มาลีมีรู มีนา มีปู
เออ
ไปดู
โอ้ยเหี้ยมีเรื่องแล้วกูไอ้เหี้ยใครลงโอ้โหใครลงใครลงใครลงเหี้ยเลยเนี่ย
โอ้ย
ก็
คนนอกคนนอกคนนอกมันลง
พี่เบน
เหี้ยจริงๆโอ้โหไปแล้วอยู่แล้ว
โอ้คนนอกมันแบบ มันกะล้างบางโอ้โหบอลมึงมองขึ้นไปข้างบนอีกยานมันยิงไม่พักเลยอะ โอ้ยโอ้โห Charger บอกเจ็บมากโอ้ Charger โดนไปสองนัด Charger บอกเจ็บมาก โอ้ยไททันออกมาแล้วไททันโดนไป
โอ้
ไททันโดนไปหนึ่งนัดไททันบอกเจ็บมาก
โอ้
อันนี้แทนยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่
อ๋อ
ไม่ผิด
โอ้เกือบตาย
เอ้ย
ชุดมันดีจริงเว้ย
โอ้
แอะ
เลยรอนิดนึง
รอยที่อะไร
แต่ชุดหลอดไม่ดีเท่าไหร่วะ
เมื่อคุณอยู่ติด
ชุดจะกินแดง
เมื่อคุณติดอยู่บนหิน
ชุดทำจากกระดาษ <laughs> เหมือนเฮียแล้วนะ ชุดทำจากพลาสติกอะ <laughs> ผมดูชุดทำจากกระดาษ ครับพลาสติกแล้วก็ซับในด้วยกระดาษ <laughs> ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย
พี่ชุดมันเป็นพลาสติกข้างนอกมันแปะกระดาษมันจะได้เพ้นสีง่ายๆ
ใช่เหรอแปะกระดาษแล้วเพ้นสีง่ายไม่โคตรแปลก
ไม่ว่าถ้าเกิดพี่เอาพลาสติกอะพี่ต้องเอาเป็นสี น้ำไงโอ้โหที่คุณจะไปเก็บของไอ้สัสเอ้ย
สีน้ำ ไม้ระบายน้ำ
กัปตันโคลินมาแล้ว
แล้วไปไอ้เด็กเหี้ยไม้ปลาของพ่อ
จะมีโกดังให้เปิดหรือเปล่า
ใช่ใช่มัน
ให้ก็ได้ยิงให้
โอ้ วู้กระเด็นรอบสอง
มันต้องบินขนาดนั้น พี่ไอ้ที่แมลงมันแปลกๆป่ะวะ
ทำไมวะ
ไอ้ที่แบบมันจะบอกใบเป็นอัปเดตในแพทต่อไปป่ะวะ
ยังไงฮะ
ติดซากหนอนนะ
มึงจะเจอไอ้หนอนดูนหนึ่งใช่ไหม
แมลงตัวใหญ่อ่ะ
นี่หมายถึง
เออ ไอ้ซากหนอนดูนนะพี่
เพื่อนข้างหลังเพื่อนเพื่อน เออ กูว่าอยากเจอแบบเวอร์ไอ้บอส map ของนี่นะของภาคเก่าไง น่า
กำลังคิดอยู่ว่า
จะสนุกกว่าสู้ในคอลอสเซียมอ่ะ
มันจะมีระดับไอ้ซีกหรือเปล่า
พีค
ที่ว่าต้องเอาหลายหลายทีมต้องลงมาสู้พร้อมกัน
เฮ้ยมอนฮันวะเนี่ย เฮ้ยมาวินตอนนี้เกม Capcom กำลังลดนะ Monster
มันทันไลท์
Rise บวก Sunbreak นี่น่าจะแค่ไม่กี่บาทเอง
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยออกข้างนอก
แต่ว่าเรื่องหาเพื่อนเล่นก็ชวนหลอดแล้วนะ
สู่
ไม่ ไม่ต้องมาชวนกูไลฟ์อ่ะ
เฮ้ยทำไมอะไลท์มัน
ภาค ภาคที่
ไปทำอะไรไม่ดีให้หลอดอะ หลอดถึงได้เกลียดชังมันขนาดนั้นน่ะ มอร์ซิโนเท่จะตาย
อ้าวไอ้เหี้ยออร์บิทัลลงลูกกระจอก สัตว์เอ้ย
แล้วเหรอ มึงคิดว่างบกองทัพมันถูกขนาดนั้นเลยเอามาลงยิงลูกกระจอกเล่น
สวัสดีหนุ่มๆ กินดินเนอร์กันอยู่เหรอ
เฮ้ย
อ้าวไอ้สัตว์มาคนเดียวแล้วเสร็จมาเจอบังเกอร์
นี่มันอ้าว ไม่นะหลอดพระรามสอง
หนอนเหี้ยเหี้ยอะไรวะพี่
<laughs> เมื่อกี้เราบอกหนุ่มๆไง ก็เป็นแบบแค่บอกว่าที่มันตบกันอะ
เออสุขุมวิทพี่นั่นสุขุมวิท 11
มั่วเลยเจ้านี้มั่วเลยเจ้านี้มั่ว
สุขุมวิทครับ
พี่พระรามสองเหี้ยอะไรวะพระรามสองวันถนนสร้างไม่เสร็จพี่ถนน50
เลยพระรามสองคุยอะไรวะ
ปีอะ
เออใช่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  ถนนดินเหนียวไอ้สัตว์เหนียวจัดไอ้เหี้ยโดนดูดใครเข้าไปก็โดนดูด เออ
ทำใหม่แล้วทำสร้างใหม่ซ่อมทำสร้างซ่อมเหี้ยทำกันอย่างนั้นไอ้เหี้ย
โอ้
Auto barrage incoming
ฉันไม่ทำเพี้ยอะไร อ่า ผมก็ไม่ได้อยากปะทะกับคุณด้วยสิ
ป้อมปืนมึงยังไม่ยิงข้างหลังเลย
อืม อ๋อไม่ได้
ขวาขวามันขึ้นมาทางขวา เอ้ยอย่าโดน auto barrage เข้าไป
เฮ้ย จัด ยิงแจ๋วแล้วป่ะพี่
เออมึงยังไงมึงก็กันได้นัดหนึ่งแล้วสบายสบาย
โอ้
เห็นไหมกันได้นัดหนึ่งโอ้สบายสบาย
ยังจิตเกียดจิตเกียด
คือเข้าใจไหมฮะมันจะไม่มีอีกแล้วร้านลาบ
ฉันอยากกินลาบ
เออนั่นแหละ พี่เอาไอ้นี่ไปเลยเอาไอ้การดอกไปเลย
<laughs> การด็อก ไอ้เหี้ยหลอดแม่งตั้งโปรแกรมอะไรไว้หรือเปล่าวะกูไม่เชื่อใจแล้ว
มึงโดนแน่
อ๋อไอ้เหี้ย
โดน
อ๋อ
เออมึงโดนแน่
ไอ้เหี้ยคนโดนมาฆ่ากู
มึงรู้จักเบนโซโลว่าไอ้เหี้ย พ่อตาย เบน พ่อ
เอาคุยอะไรของมึง
ไม่บอก ไอ้เหี้ยนี่ก็กดยากเหลือเกิน
เหี้ย 130 วิ เฮ้ยไปกู้แอปเปิลกูด้วยเหี้ยไปเยอะ
นอกกู้ไปแล้วมั้ง
อ่ะ
น่าจะกู้ไปแล้วนะคนนอกว้าย เนี่ยหลอดไม่ตั้งโปรแกรมที่อะไรจริงๆด้วยหลอดน้องมันปาดกูแล้วทันที เจ็บมาก ฝากเก็บ
อันนี้คือเราเหลือกลับใช่ไหม
หลอด
อ่า
หลอด
อ่ะแทนแรกห่างเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ไหมนะ ถ้าหลอดลงไปหลอดก็จะเป็นเหมือนมันนะหลอด ไอสัตว์ตายตรงนั้นของแม่งล่วงลงน้ำอีกไอสัตว์เออ
พี่ถ้าเกิดลงไปจะขึ้นไงขึ้นไงก็ไม่ได้ต้องยอมอ่ะพี่
เออโอ้โหแล้วของอยู่เยอะวะเนี่ย
พี่เพราะมาเก็บไว้เยอะด้วยเนี่ย
มาเก็บไว้เยอะด้วยเหรอ
9 อันอะ
เฮ้ยวอน
ไม่ได้เก็บไม่ได้
แล้วมี
ขึ้นมาบอลขึ้นมา
โอเคยังยืนได้อยู่
ยืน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 ไว้แข็งใจไว้
รอส่งมือ
ไม่เนี่ยไม่
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยยิงวะ